สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาพูดถึงเพียวอัจฉราพรกันนะครับ หลังจากที่รายการที่แล้วเธอไม่ได้ลงสนามนะครับ เพราะว่าไม่มีรายชื่อ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ล่าสุดเธอก็หายและพร้อมลงสนามแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ วันนี้เพียวก็ได้มีโอกาสลงสนามมาช่วยทีมนะครับ ซึ่งนาทีที่เธอลงมาแน่นอนว่าเสียงเชียร์จากแฟนๆในสนามกระหึ่มมากครับ ซึ่งไม่ผิดหวังเช่นกัน เพียวก็คือเพียวนะครับ ลงมาโชว์สกิลทั้งความหนักและลูกฉลาดอย่างลูกหยอดที่เราได้เห็นกันนะครับ สุดน่าประทับใจเลยครับ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะดีใจและหายคิดถึงนะครับ ที่เพียวได้ลงสนาม ถือว่ามาตรฐานของเพียวยังคงเส้นคงวา และเป็นคนที่ตบบอลได้ดีได้หนักมากๆครับ